สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมอัดไว้วันที่ 24 พฤศจิกายนนะ แต่ผมไม่รู้ได้ลงวันไหน คือวันนี้มันเป็นวันเกิดของผมนะ ผมก็ เลย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการ จัดงานหรือว่าไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ผมก็เลือกที่จะมาอัดวันนี้ แต่ไม่รู้นะว่าผมอยากจะได้ลงวันไหนนะ โอเคไหม ตอนนี้นะผมมาเจอเกมที่มีชื่อว่า Love Love School Day นะครับ เป็นเกมที่ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งนะที่มาสารภาพรักกับเรานะครับ เป็นเกมแบบ Love Simulator เหมือนกับเกม Yandere Simulator ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครจำได้นะ แล้วก็มีปุ่มในการเล่นนะครับ ก็ปกติเลย การย่อตัว C mouse left or F interact item change left shift วิ่งนะครับ inventory I แล้วก็ tab setting ก็ปุ่มออกก็ออกนะครับ ดูจากรูปเกมก็ น่ารักตามชื่อเกมนั่นแหละนะครับ Change full screen mode ได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ดาวน์โหลดกันเลย อันนี้จะ โอ้โห เสียงมันดังเกินไปไหมครับทุกคน แบบเนี้ย เนี่ย พอดีละ นี่มัน เครื่องที่ช่วยให้เราสามารถสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเกม Enter เพื่อปิด Space Bar ก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องออกไปตอนนี้ มีเสื้อผ้าด้วย ยังไม่ได้พับด้วย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้สีขาวๆนี่คือ Stamina เว้ย เดี๋ยวนะ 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 แป๊บนึงนะครับ นี่เหรอ อันนี้คือ Brain Sync อันนี้คือ Brain Sync หยิบขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อ เราต้องกดค้าง เชื่อมต่อแล้วไงต่อ นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้ เชื่อมต่อแล้วทำอะไรไงต่อเนี่ย ถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงนะ มันต้องมีแผ่นเกมใช่ปะ เรากดไม่ได้ละ แต่มีลิ้นชัก 3 อัน เฮ้ย Love Love School Day ไม่ผมไม่ได้จะเปลี่ยน อ๋อ คือเราไม่สามารถหมุนดูได้ใช่ไหม ติ้ง โอเค ใส่เกมเรียบร้อย Start เกม Link Start LLSD Stop นี่คือเราเข้ามาอยู่ในโลกของ VR แล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไม เฮ้เฮ้เฮ้ นี่พวกเรากำลังเคลียร์เกมอยู่นะ โอเค ไปเริ่มเกมกันเถอะ ฮ่าฮะ เดี๋ยว Let's go try it and then start new game โหลดเกมเหรอ เรามีโหลดเกมไหม ผมว่าเกมมันบั๊กว่ะ ไม่ผมไม่ได้หมายถึงตัวเกมบั๊กนะ เสียงดังจังอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมเช็คเสียงให้นะ เผื่อมันดังเกินไป ทุกคน ผมมีข่าวร้ายมาบอก คือเกมนี้มันหลอนสมชื่อไว้ผมไม่สามารถออกเกมได้ ผมออกไปแท็บอื่นไม่ได้ ทุกคน ผมติดอยู่ในเกมนี้ โอ้ MG ไปไหนได้บ้างอะ อุ้ย ยา ตกใจหมดเลย สาวจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย มีหัวทองยืนอยู่ด้วย เกมน่ารักสดใส เกมนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครหาเกมน่ารักสดใสเล่นก็ เอ้ย คนนี้คุยได้ฮะ ว้าว พูดอะไรไม่รู้ You are great doing today. What were you doing with me? ต้องการอะไรจากฉันอ่ะ เอ้า เรากดแล้วทำไมเกมยังอยู่ที่เดิมอ่ะเมื่อกี้ Girl about their reputation ถามเกี่ยวกับชื่อเสียงของผู้หญิงนะ What reputation would you like to see it? อยากรู้เกี่ยวกับคนไหนล่ะ เอ๊ะ มีคนเดียวเหรอ เอมิเลีย เอมิไล ฮารุมิยะ อ่ะ ได้สิ เอมิไล ฮารุมิยะ เธอค่อนข้างที่จะ เกลียด ฮะ แล้วทำไมมันเขียนไม่สุดอ่ะ เกลียดอะไรอ่ะ What did you do to get her to hate you? เธอค่อนข้างเกลียดนายน่ะ อ๋อ น่าจะประมาณว่า ถามความรู้สึกผู้หญิงเกี่ยวกับเราเหรอ นายไปทำอะไรให้ เธอเกลียดคุณล่ะ ต้องการรู้เกี่ยวกับสเปคผู้หญิงน่ะ โอ้ ฉันคิดว่าเธอน่ะชอบคุณนะ ฮะ คุณรู้ไหม เธออะตามหาคุณตลอดเลยอะ แล้วก็มีอย่างอื่นที่อยากถามอีกไหม ไม่มีแล้วล่ะ เมื่อกี้ใครวะที่ถามมา เดี๋ยวแล้วเราต้องไปที่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนผมออกมาจากห้องมันไม่มีปิดประตูให้เลย ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้อยู่กับสาวสองคนต้องปิดประตู แต่ว่าคนนี้ใช่คนในปกเกมปะวะ โอ้โหไม่มองเราด้วย เอออันนี้คืองานพิธีรับอะไร อันนี้คืองานพิธีรับใบปริญญานะครับ เออ <laughs> เขาบอกว่านี่ฉันเดาว่างานรับใบปริญญาน่าจะจบลงไปแล้วใช่ไหม ใช่คุณรู้ไหม คุณเนี่ยมาเจอฉันที่ดาดฟ้าของโรงเรียนหลังจากนี้หน่อยได้ไหม เออโอเคแต่ว่าทำไมกันล่ะเออมันก็แค่ ต้องการจะคุยกับคุณเกี่ยวกับบางอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญมากอ่ะ เดี๋ยวฉันจะรอนะ อุ้ยเฮ้ยดูท่าวิ่งดิ โอ้ย ไปด้วย มีสาวสารภาพรักไว้ทุกคน จะปิดอัดหน้าทำไมเนี่ย เออ เออเออ ผมไม่ชอบสาวปัญญาเอ้ยเปิดไว้นี่แหละเผื่อได้หนี <laughs> ผมไม่ชอบสาวปัญญาอ่อน ว่าไงนะ ขอโทษนะอุ้ยเสียงเพลงเปลี่ยนไปเสียงเพลงเปลี่ยนไปผมต้องอัดไมค์เลย ขอโทษที่เรียกออกมา แบบนี้นะ ฉันมีบางอย่างที่ต้องบอกคุณน่ะ เออแล้วต้องการจะบอกอะไรอ่ะ ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากให้3 ปีสุดท้ายที่อยู่กับคุณมันเป็นแค่ความทรงจำ ฉันอยากจะ ให้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตของฉัน นั่นหมายความว่า ฉันรักคุณ เออเอออ่าเออเออเออขอโทษที่บอก ขอโทษที่รีบบอกโดยไม่มีอะไรบอกกล่าวมาก่อน แบบว่าทำให้ตกใจนะแบบอยู่ดีก็มาบอกขอโทษที่บอกแบบนี้นะ ฮะ ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันโอ้จริงเหรอ อ่าอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละตลอดไป ยินดีที่ได้รู้จักแหละไม่ใช่ ดีใจที่ได้ยินคำนั้นนะนี่รู้อะไรไหม เกี่ยวกับ ตำนานเหรอ รอ เออใช่ตำนานของโรงเรียนนี้น่ะ ตำนานเนี่ยบอกไว้ว่าคนสองคน คนสองคน ผูกกันอยู่ข้างใต้เบล ที่ดาดฟ้าจะไม่มีวัน แยกจากกันเหรอ ใช่ปะเดี๋ยวมันเออใช่แยกออกจากกันถ้าหากว่าแบบมาสารภาพรักกันอยู่ที่ตรงนี้เหรอ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะ อุ้ย เอ้ยจู my god OMG ฟิน ฟินนี่ไม่ใช่ฟินในภาษาไทยนะโอเคไหม วะ
桜舞うこの季節に君の気配がずっといつだってあの頃
เอ้ยเอาจริงดิ จบแล้ว
の二人しか
เดี๋ยวผมขอลดเกมขอลดเสียงเกมลงก่อน
ことのできない
ตอนนี้เกมจบแล้ว
をたどってしまう。
แต่ไม่รู้จบจริงไหมนะครับผมไม่เชื่อเพราะว่าปกเกมมันไม่ใช่แบบนี้
くらい運命が
เรามานั่งฟังเพลงดีกว่าถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
あるとわかってるのに、明日が
เหมือนจะมีสาวเยอะกว่าที่คิดมันไม่จบง่ายแบบนี้ดิเออแต่มันเป็นเกมที่จำลองในเกมอีกรอบหนึ่งด้วย
前だと思えた。無力とはわかってたけど、今さらもう桜舞うこの季節に君の気
<laughs> ผมทำอะไรวะเนี่ย
いつだってあの頃には戻れないと分かりきったことを一人何度も思ってしまう。
วู้จบสวย Love Love School Days Thank you for playing นะ จบ I want to get capture ฉันต้องการจะถ่ายรูปกับนางเอก เอมิลาเอมเอมิอะไรเนี่ย เอมิลายฮารุมิยะ แต่ว่าฉันคิดว่า ฉันยังมี ไอ อันนี้ไม่พออะไรคือพารามิเตอร์ว่าความสนิทเหรอ ผมจะแปลอย่างนี้แล้วกันนะ เอาล่ะ ฉันคิดว่านี่มันคงจะ อ๋อ คือเราจะกลับไปเล่นอีกรอบเพื่อถ่ายรูปนะครับ Next time I will take โหลดเกมดิ Starting over will not change your filter อ๋อ ถ้าเริ่มจุดเดิมก็ไม่สามารถ ที่จะ เปลี่ยนฉากจบได้ The progress could มันบอกว่าเกมอะ error นะครับ โอ้ นี่มัน ทำไมถึง error กันล่ะเนี่ย มันเป็นบั๊กกันเหรอ อุ้ย เชี่ย กูตกใจ คนโกหก ฮะ ฮะ What ผมตกใจว่ะ พยายามที่จะลบฉันออกไป คุณก็พยายามที่จะลบฉันออกไปเหมือนกัน ฉันเคยบอกคุณไปแล้วเกี่ยวกับตำนานของโรงเรียนนี้ ตำนานที่บอกว่าคนสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เมื่อไปสารภาพรักอยู่ข้างใต้ ไอ้ข้างใต้เบลที่อยู่ข้างบนดาดฟ้าจะไม่มีทางแยกจากกันได้ You two are together forever อยู่ด้วยกันตลอดไปสองคน ทุกคนผมหลอน โอ้แล้วมา ยังไม่ติดกุตไซ เออ โอ้ยโทษขอโทษ ขอโทษที่นอกใจ ล็อก แล้วมึงจะล็อกทำไม Electric ล็อกล็อกด้วยไฟฟ้าเหรอ ระบบล็อกอัตโนมัติแน่เลย เอ้ย นี่มัน ถ้ามีไขควงจะน่าจะไปได้นะ ไขควงไขควงไขควง ทุกคนผมจะปรับเสียงเกมขึ้นก่อน เดี๋ยวผมหลอนคนเดียวทุกคนก็ต้องหลอนไปกับผมด้วยนะ โอเค น่าจะมาแล้ว ไขควง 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 ได้โปรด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  ยังไม่อยากตายเฮ้ย ไขควงอยู่ไหนวะปะโถเอ้ย ได้โปรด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  ระวังไว้อย่างนี้เลยเหรอ หมอบดิ เชี่ยงหลอนเลย น้ำตาผมจะไหล เล่นเกมผีคนเดียวเป็นอะไรที่ ย่ำแย่ที่สุด หลับตา ผมจะไม่หลับตาครับ พูดเล่นผมหลับตาอยู่ อุ้ยเปิดประตูได้ด้วยถ้าผมเปิดทุกวันผมจะตายไหมวะ เข้าห้องน้ำก่อนนะอย่าเข้ามานะ ไม่ดิเราไม่เปิดดีกว่า เดินตรงไปเลยได้ไหม ปิดไว้ <laughs> งั้นเปิดประตูก่อนดีกว่า ลืมไปถ้าผมหลับตาทุกคนก็รู้ดิมันมีโมเดลอยู่ ทุกคน รู้งี้ผมไลฟ์สดดีกว่าไอ้เหี้ย อย่างหลอนเลย โอ้ ไม่วิ่งไม่วิ่งเก็บ stamina ไว้ เตรียมเกียร์หมา Electric Lock มิน่า อย่านะ เอ๊ะนี่มัน เกมบั๊กเหรอ เอาอีกแล้วเกม VR เนี่ย Data เกม Data Error แล้วเข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้ กลืนน้ำลายตัวเองหันหลังจะเจอปะวะ โอ้โห มึงไม่ถอด V เอ๊ะ แอบได้ เนี่ย ไง Object ผมว่าน่าจะเอาไปซ่อมประตูเว้ยมันมีอยู่อย่างเดียวที่โดดเด่นคือประตูนอกนั้นไม่มีอะไรกดได้ มินนากับบ้าเตนี้ อย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ จริงๆพี่ก็รักน้องอยู่ แต่มันเป็นแค่เกม ซ่อมเกม Data เสร็จเรียบร้อยฮะ อยู่ในนี้ไม่มีที่แอบด้วย เฮ้ยกดได้กดได้ กล้องวงจรปิดเหรอ เฮ้ยผมออกจากกล้องเฮ้ยไม่มีคนเดินมา มินนา ขอ stop ไปก่อน ผมขอ stop ไปก่อนขอพักหายใจก่อน โอเคโอเค ผมไม่รู้ว่ามันเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าแค่วิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้นะ ถ้ามันเป็น กล้องวงจรปิดแล้วก็เราต้องดูได้อีกรอบดิ เฮ้ยถ้ามันเป็นวิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้เราต้องดูได้อีกรอบดิ อะไรปีนได้ด้วยต้องมีของให้เก็บอยู่ทั้งนั้นอ่ะ ผมไม่อยากโดน jump scare ทุกคนช่วยผมด้วย ทุกคน มันมีล็อกเกอร์ให้แอบ เออ ใครอะ ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งของเกมเหรอ ดูเหมือนว่า character นี้จะมีข้อมูลที่เสียหายนะ ถ้าฉันหาชิปมาซ่อมแซมเธอได้น่าจะดี เออเออ ไอ้เหี้ยตอนนี้เกมผม ตอนนี้กูก็ติดบั๊กไปด้วยนี้ หาชิปมาจากไหนวะ ชิปมาจากไหนวะ หาชิปมาจากไหน แอบได้โอเค เดี๋ยวเฮ้ย อย่าอย่า อ๋อไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นายน่ะคิดไปเอง ชอบคิดมากน่ะคิดเล็กคิดน้อย แล้วจะเอาชิปมาจากไหนวะเนี่ย ผมไล่ดูโต๊ะนักเรียนก่อน เออไม่ต้องเอาชิปแล้วมั้งทางมันถูกปิดแล้ว โอ้ย
逃げれないよ。
อย่า อย่าน้องน้องน้อง น้อง ดนตรีสุดเร้าใจ หมอบไปได้ไหมเนี่ย น้องพี่ขอโทษ เปิดตัวน่ารักแต่กูตกใจ เฮ้ยไททัน60 เมตรมาทำอะไรวะเนี่ย ไม่มีทางไปต่อแล้วมันสุดแล้วมีแต่ต้องเดินหาไททัน60 เมตร อย่าฆ่าผมนะพี่ครับ พี่ครับ พุ่งชน ขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นทดลองอยู่ก็จะจบตรงนี้นะ จบแบบนี้เลยเหรอ อ่ะ มาแล้ว ก็นะครับ เกม Love Love School Days ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยถ้าหากว่ามันมีเกมที่เป็นตัวเต็มแล้วมันจะสนุกแค่ไหนนะครับ หรือว่ามีตัวเต็มแล้วผมก็ยังไม่ได้ search ดูเหมือนกันแต่ผมไปเห็นมาโดยบังเอิญนะครับ ที่เป็น เว็บดาวน์โหลดเกม Love Love School Day ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่น่ารักสดใสดีนะครับ จากรูปในการเล่นก็น่าจะเห็นได้ชัด <laughs> มันก็มีหลอนๆกันบ้าง ผมก็นึกว่าจะเป็นแบบ lovely lovely หึงหวง แต่ว่านั่นแหละ The BGM song display ending scene is song of save to use on อ๋อ เพลงที่เล่น ในตอนจบนะครับ เป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์บน YouTube นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพลงตอน ตอนจบของเวอร์ชั่นหวานแหววหรือว่าตอนจบของไอ้ที่เล่นเมื่อกี้ที่จะไททันน่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมยิ้มได้นะ แต่ผมก็ <laughs> กระพริบตาด้วยนะ บ๊ายบายครับ